ฮัลโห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 ล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อันเป็นที่รักยิ่งของเฮาชาวคณะ โอนโตนลุงรำเพลิน แต่ขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ที่มันเป็นแรงใจแรงบันดาลกับพวกเขา เมื่อนี้ชาวคณะโอนโตนลุงรำเพลินเสนอรองรำเรื่องต่อก่อนซึ่งเป็นเรื่องราวที่ ซึ่งในท้องเรื่องเมื่อนี้ เป็นท้องเรื่องที่โศกเศร้าเข้าน้ำตา ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านได้เคยติดตามมานานแล้วเป็นเรื่อง นาบัดนี้ ซึ่งพ่อแม่ จะดีแล้วนักหนาเนี่ย
คนดีดไหเขาต้องดีดเลย
ไม่ต้องดีแล้วเข้าไป มือนี่ เฮาสิพาไปพบกับ หมอลำเรื่องต่อก่อนครับ ในท้องเรื่อง ทุ่งกุลา ร้องไห้ครับพ่อแม่พี่น้อง ละจังว่าเปิดผ้ามันกัน และนี่คือแม่ของ บักกุลา สิเดินทางมาหา ละมาหา มาหา เออ เออ หาลูก แม่สิเหตุจังใด ในเมื่อลูกนี่กำลังหิวข้าวเหตุการณ์ที่เป็นจังใด ติดตามต่อไปในร่องให้ทองเรืองธงกุลาห้องไห้
ชีวิตผู้เฒ่าทั้งเฮา เกิดมาศาสตร์ดีก็จนหลาย ที่แรกก็บ่จนดอกพ่อไม่มีเงินปั๊บจนเลย เป็นไม้ ที่แรกบ่ไม้ดอกพอไฟจุดปั๊บไม้เลย
และแล้วแล้ว สิเดินทางไปหาลูก เอาเขาไปฝากลูกลูกคงสิหิวเขาแล้ว แล้วยิบกับเขา ยิบขึ้นมาแล้วที่ใส่กระบอกยิบตำบักคุ้งหรือสมตำเออจกข้าวเหนียวลงไป เอาไปฝากลูกน้อยที่คอยถ่าอยู่ทงนา อยู่ทงนา เราเลี้ยวเห็นของหวานทางพี่ ทางพี่ เห็นของหวานแล้วกระเทใส่ครึ่งหนึ่ง
กินได้ยังไงนั่นน่ะ
เพื่อไปฝากลูกน้อยที่คอยถ่าอยู่ทงนา และมีอย่างอีกว่าแล้วก็หยิบขาหมู ขาหมู
บ่แมน ขาไก่
เอาต้องขออภัยเพราะว่าขาหมูขาไก่มันอยู่ไกลกัน
ขาไก่
ขาไก่
เอาไปใส่
ในกระบอก
ที่ให้จังได ให้มันเข้ากันนะแม่
ถ้าอยากให้มันกินได้ก็ต้องเขย่า ต้องเขย่า เย่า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 
เสียจังไหนเขย่าบ่ได้เพราะคอยแก่แล้ว
เขย่าก็คือจังเลียนแบบโฆษณาที่มีเขย่าน่ะ
ไขแล้ว
แต่ย่างไป ย่างไปแล้วก็เหยียบเท้าเขา เหยียบเท้าแล้วก็เขย่า เขย่า อะ เดี๋ยวเรียกไอ้คนอ้วนๆมาดิแล้วก็เหยียบเท้าแล้วก็เขย่าเดี๋ยวก็เข้ากันเองเดี๋ยวกินได้
ไอ้เอ้ย มาพี่
แต่พอเขายืนแล้วเหยียบเท้าเลย เหยียบเท้าแล้วเขย่า
เหยียบเท้ามันเขย่า
แมน
มันมองตา เยียบเลยบ่
แมน
เย้าแล้วเย้าแล้ว เย้าแล้ว ยังเลยยังไงยังเลยโบโบหูเลย โบหูเลยโบโบหูเลย ว่าแล้วไปยิบเข้ามา ไปหยิบมาเลย ไปหยิบมา เยี่ยมเท่าเลย บอแมนบอแมน
บ่ใครต้องเขย่าก็ได้
เยียบเลยเยียบเลย มันสีได้ไข่เยา ไข่เยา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 
มันยิ้มแล้ว
ไม่ยิ้มแล้วแสดงว่ามันใจดี
เอ้ยเอ้ย นั่นแน่ โดนแล้ว เล่นแบบเจ็บพ่อเล่นแบบเจ็บพ่อเล่นแบบเจ็บ โอ้เขย่าแล้วเขย่าแล้วแล้ว กระจังว่า
ว่าเบอร์ดี
เบอร์ดีหนึ่งในใจคุณ
หนึ่งในใจคุณ ไปไปไป ไปพาข้างในเลยไปไม่รู้เรื่องเลยให้ตัวละครถูกกระทืบได้ไงอ่ะ
ตอนนี้โค้ชขอขอตัวเข้าไปขดันให้ก่อนนะครับเนาะขอขอความสวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย
แล้วบัดนี้ที่เอาเขาไปให้ลูกชายกลางทุ่งอืมอืมอืม อืมเออ เอาไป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  ไปไปลูกชายอยู่ที่กลาง ไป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 ให้ลูกชายอยู่ที่กลางทุ่ง การไหลลำศิลปะของพื้นบ้านเฮาลำสวยลำงาม สวยงามอีหลี เบอร์ เบอร์โทร เอ้ย เอามาไหมเนี่ย
มาลำ
ลำบ้าบอยแล้ว
ออกมานอนที่ไหนล่ะ ก็เห็นว่าลำ
ยังไม่ถึงคิวออกมันต้องบักหำลูกของป้าออกมาก่อนมาหอดกลางทุ่งแล้ว ทุ่งกุลาโอ้มันเวิ้งว่างไกล จริงๆเลย ลูกมาทำงานอยู่พี่อยู่ใสอ่ะลูกเอ้ย ลูกแม่อยู่ใส เออมากินข้าวกินปลา
ไอ้เสือ ปล้น มีทรัพย์สินเท่าไหร่เอามาให้เบิด
อีหยังกันเนี่ย
เฮาคือเสือกุราหัวเราะ
หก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 
จัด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 
ที่มาป่นอีหยังฮะเสือใจดีอย่าป่นป่าเลยป่าแก่แล้ว
มีทรัพย์สินยังเอามาให้เบิดเลยเสือเทิบ
บ่ บ่มีอีหยังเลยนะพอพอรูปงามพอใจดีพอสูงโปร่ง
โอ้ย
พอ
มันต้องมาย่อมันมาคนย่อ
โอ้ว่า
สูงโป่งนึงไหนสูงโป่งอ่ะ
โอ้ ขอโทษจ้ะพอเตี้ยแล้วหง
โอ้ย ซ้ำเติมซ้ำเติมเตี้ยละหง
สิให้หรือบ่ให้
จะให้คือบ่ให้
บอบอมี
ฆ่ามันเอามือฆ่ามันบีบคอมัน
กลัวป้าป้ากลัวแล้วป้ากลัวแล้ว อย่า ป้ากลัวแล้ว
ไอ้ทุยครับมาคอ
ไอ้นางโง่
ตายเลย
อ้าว
กบสองตัวตายเลย ไอ้โง่ลุกขึ้น
อ้าวตายลูกได้อีก
ฆ่ามันแทงมัน
อ๋อ โอ้โห โอ้โห อะไรเสียบนี่อ๋อ โอ้ เออ
ตายแล้วตายแล้วเออ
เฮ้ย หยิบข้าวขึ้นมา ไปพวกเราเดี๋ยวก่อนไปนะ เราต้องปลอมตัวเสียก่อน เออขอบใจมาก
แต่งกันนี้นะแล้วคนอื่นเขารู้หรือเปล่า
เออ
อันนี้ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
อันนี้วิญญาณวิญญาณล่องลอย
เออ ไปพวกเราเว้ย
ไปไหนลูกพี่
ไปหลบก่อนเว้ยเดี๋ยวตำรวจมาหลบเว้ย
เอ้ ยโยนยาวเอ้ย โอ๊ยทำไมลูกไม่สบายเหรอเนี่ย พี่ลูกตัวร้อน ลูกตัวร้อน
ยาแก้ไขเด็กตางู
พี่ ลูกหิว ทำไงดี
โจ๊กเป็นจ่าเป็นโจ๊กสดเพียงเติมน้ำร้อนก็อร่อยได้ทันที
พี่ ฉันหิว
มาม่ารสโป๊ะแตกอร่อยจนทะเลเดือด
ฉันจะไปตลาด
เอามามาเอาตังค์ไปไปเอา หมดแล้วเตรียมมาแค่นี้
ให้ ให้มาดูลูกจะไปตลาดมัวเล่นอยู่นั่นแหละ
แกว่งเปให้ลูกดิ
ก็แกว่งอยู่เนี่ย
เป็นแม่บ้านภาษาอะไรเนี่ยฮะเลี้ยงลูกไม่รู้จักเป็นเลย
แม่แม่แม่เลี้ยงลูกมาอยากเป็นเลี้ยงเองไหมล่ะเลี้ยงเองไหม
เอ้าผัวต้องไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงให้เลี้ยงลูกเหรอเนี่ย
ยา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 อีกคนเมื่อวานยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ยังยัง
คนเมื่อวาน
ไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
คนเมื่อวานไหนอะ
เถียงเหรอเถียงเหรอ เถียงเหรอ
หูเบานักนะ
ทำไม
ใครบอกมาอีกอะ
ทำไม ทำไม
ทำไม
ทำไม
ทำไมยังยังชี้หน้าอีกเหรอทำไม คนเยอะแยะที่ชอบอย่างนั้นด่าให้ชาวบ้านเขารู้เนี่ยฮะเก่งนักนะเก่งนักต่อหน้าคนเยอะเก่งใช่ไหมเก่ง อ้าว ลูกเราทำไมไม่ร้องเลยเนี่ย
หลับหลับแล้วพี่
หลับที่ไหนอะแกว่งขนาดนั้น นี่แล้วป่านนี้แม่ไปไหนเนี่ยฮะ
มาได้สิแม่พี่ยังไม่มาเลยลูกหิวร้องแล้วเนี่ย
ป่านนี้ยังไม่มาอีกเนี่ยฮะสายป่านนี้แล้วหิวข้าวก็หิว
ฉันก็หิวอ่ะพี่
ลูกยังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อย่าร้องลูกนะ อยู่ไหม
มีทรัพย์สินเท่าไหร่เอามาให้หมด
เอาเล่นตลกอะไรอะเล่นตลกอะไรเนี่ยแม่ฮะ
แม่
เล่นตลกอะไร
เฮ้ย
สายป่านนี้เพิ่งมาเหรอเนี่ยฮะ
ข้าเสือกุลาหัวเราะเว้ย
เอาเอาเสือกุลาเสือกุลาไหนอะฮะ นี่แม่เล่นอะไรเล่นตลกแม่เล่นตลกอะไรเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ย
นี่ฉันหิวข้าวกับเมียสองคนเนี่ยหลานก็ยังไม่ได้กินข้าวเฮ้ย
ร้านยังไม่ได้กินเลยแกรู้มั้งหรือเปล่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยฮะ
อันนี้เสือเสือกุลา
เสือกุลากุลาไหนนะฮะ
เฮ้ย
นี่เล่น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 ตลกใช่ไหมแม่
ไม่รู้เรื่อง
เอายังยังไม่รู้อีก จะอยู่เลยแม่ยังอยู่
โอ้ยโอ้ยอย่าเข้าใกล้มากเออ เออช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี เอางั้นตายแล้วกัน
ตายนี่ไงข้าว เอาเอาลูกมากินข้าว
โอ้
เอาแล้วนี่แม่ไปไหนเนี่ยฮะ เออดูสิ
แม่พี่แล้วประจำละถึงเวลากินข้าวไม่มากินพอกับข้าวหมดก็บ่น
ชอบแยก ชอบแยกไปกิน
เออ
แม่เองอะเขาบอกแล้วไอ้แม่เองตายไปแล้ว
เอา
ข้าเสือกุลา
ไอ้เสือกุลา ที่แท้ก็เป็นเอง
เฮ้ย บอกให้ อย่าทำคนไม่มีทางสู้
เฮ้ยเอาละชั่วโมงนี้ล็อกมันไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวลูกน้องข้าก็มาช่วยข้านะเว้ย
ยังมีลูกน้องอีกเหรอ
ผู้กอง ผมมารายการตัวแล้วผู้กอง
โอ้ต้องพรางตัวมาด้วย
ต้องพาตัวมาเขาจำได้ แกปล้นมาหลายหมู่บ้านแล้วเขาล่ำลือกันเหลือเกิน เอาเครื่องทรมานเอาเก้าอี้มา
ทำอะไรข้าล็อกมันไว้
คุณผู้ชมครับ เสือกุลาหัวเราะเสียท่าถูกเจ้าหน้าที่จับได้ครับต้องถูกลงโทษ
ทรมานมัน
แก
แต่จะลงโทษสถานใด
ในฐานะ ที่แกเป็นเสือกุลาหัวเราะต่อไปนี้ข้าจะให้แกเป็นเสือกุลาร้องไห้
ติดตามชมพร้อมกัน
ให้ร้องไห้ท่วมทุ่งเสมือนหนึ่งทุ่งกุลาร้องไห้ ไม่รู้อ่ะพูดให้เข้าใจ
<laughs> ย้ำขนาดนี้เดี๋ยวต้องมีการร้องไห้เกิดขึ้นเป็นแน่นานเริ่มจากการเอาไม้หนีบครับหนีบลงไปบนใบหน้า
อ๋อ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่น้องๆอย่าลองไปเล่นเองนะครับเพราะอาจเกิดอันตรายได้
คนอื่นเขาทำได้ตั้ง หกสิบตัว
เอาให้ร้องไห้เอาให้เป็นเสือกุลาร้องไห้
นั่นน้ำตาคลอเลยครับ
เฮ้ยซึมแล้วซึมแล้ว
เจอเข้าไปห้าตัวครับเริ่มร้องไห้จริงๆครับ
มันไม่ได้มันต้องให้เหมือนเพราะทุกวันนี้คือทุ่งกุลาร้องไห้ไม่ใช่ทุ่งกุลา
น้ำตา
น้ำตา
เช็ดน้ำตาป้อยป้อยแต่
ซึม
ร้องไห้เลยน้ำตาต้องร่วงเม็ดๆเลยเอามา
คุณเท่งยังไม่สาแก่ใจครับ มันต้องร้องโฮกันออกมาเลยให้น้ำตาเป็นเผาเตา
เอาให้เป็นกุลาร้องไห้เลย หนีบให้ตายไปเลยเอามาหนีบ
นั่นเห็นตัวนี้เข้าไปเสือกุลาถึงกับพังงะครับ
เอาหนีบหัวมาเลย
ตายงานนี้ถึงตาย เจอไม้นี้เข้าไปรับรองครับเป็นใครใครก็ต้องร้องไม่มีเหลือ
เดี๋ยว เอาออกก่อน